ไปดูฟุตบอลอีกหนึ่งอย่างครับ แต่เป็นฟุตบอลชายหาดบ้างฮะก็ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไม่สำเร็จ แต่ก็ยังเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายเช่นเคยนะครับ ไปติดตามบทสรุปของทีมฟุตบอลชายหาดไทยได้จากรายงานครับ
ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลชายหาดเอเชียนคัพที่จอมเทียนบีชอารีนาพัทยาใต้ แข่งชายหาดไทยเก็บตัวเข้มข้นยาว 2 เดือน และได้อุ่นเครื่องรับแข้งกับทีมชั้นนำของโลกก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ในช่วงสัปดาห์สุดท้าย นักเตะทุกคนทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงเพื่อเป้าหมายติด1ใน 3 ไปชิงแชมป์โลกครั้งแรกให้ได้ โดยได้มีการประยุกต์สไตล์การเล่นบอลชายหาดระดับสูง มาปรับใช้กับทีมไทย ทั้งการเล่นลูกสุดต่างๆ ลูกกลางอากาศ ตีลังกายิงจะได้ส่วนผสมที่ลงตัว และสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยงามคว้าแชมป์กลุ่ม A ด้วยผลงานชนะรวดทั้ง 3 นัดเป็นครั้งแรก แต่เป็นที่น่าเสียดายในรอบ 8 ทีมสุดท้ายการเผชิญหน้ากับซาอุดิอาระเบีย ทีมไทยเสียเปรียบ จากการตัดสินของกรรมการในหลายจังหวะ เอื้อประโยชน์ให้คู่แข่งมากกว่า จนในที่สุดเกมสูสีจบลงด้วยความผิดหวังของแข้งชายหาดไทย
ภาพรวมของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับตั้งแต่แมตช์แรกนะครับแล้วก็ยันมาถึงนัดรอบ8ทีมที่เราแพ้เนี่ย ผมชื่นชมเด็กนักกีฬานะครับสามารถเล่นได้ดีตั้งแต่แมตช์แรกแล้วก็2เดือนที่เราเก็บตัวซ้อมเนี่ย ทุกคนมีวินัยนะครับมีความอดทนสู้แล้วก็ซ้อมได้หนักมากเพราะรู้ว่า เที่ยวนี้เราเจอในระดับนี้ เราค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็เป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพ ในการรอบคัดเลือก qualify ไปนะครับเพราะทุกคนตั้งใจมากใน2เดือนแล้วก็แมตช์แรกแมตช์2แมตช์3เนี่ยเราเล่นในรูปแบบใหม่สไตล์ใหม่ของทีมชาติไทยในบอลชายหาดไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกเราทำได้ดีเราเล่นได้ดีนะครับแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นตามลำดับ ซึ่งนักกีฬาเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เด็กๆใหม่ๆเนี่ยได้เห็นประสบการณ์แล้ว ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนในลีกที่เราเล่นกันในลีกนะครับในประเทศไทยมันมาเล่นระดับเอเชียเนี่ยเล่นกับซาอุเล่นกับคูเวตเล่นกับเลบานอนนะครับมันมีอะไรค่อนข้างเคี่ยวมากกว่านี้เยอะนะครับการเล่นบอล control นะครับซึ่งการที่เล่นบอลกับพื้นเนี่ยเด็กเรารู้อยู่แล้วว่า เราเลี้ยงในประเทศไทยเยอะในลีกเยอะแต่พอเรามาเล่นระดับนี้เราเลี้ยงสู้ใครก็ไม่ได้นะครับสู้คูเวตก็ไม่ได้สู้เลบานอนก็ไม่ได้สู้ซาอุดิอาระเบียก็ไม่ได้เพราะงั้นคือสิ่งที่เราต้องนำมาแก้ไขเราเลี้ยงได้แต่ต้องเลี้ยงให้เป็นครับผม
สำหรับเส้นทางในอนาคตของฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทย จะมีการเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่ รุ่นพี่อำลาทีมชาติ เป็นโอกาสของหน้าใหม่ที่แจ้งเกิดจากฟุตบอลชายหาดลีก ได้เข้ามารับใช้ชาติต่อไปในอนาคต เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุติรายงานจากจังหวัดชลบุรีครับ